หลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยการแช่ Ice Bath เนี่ยมันมันไปเกี่ยวอะไรกับการเทรด
การเทรดอะค่ะ
อืม
ถ้าหากว่าเราอะสามารถที่จะ connect กับลมหายใจตัวเองได้ อยู่กับปัจจุบันได้
รอได้อืม
มันคล้ายๆกับอดทนรอเนาะ เรื่องเนี้ยยิ่งเราทำเท่าไหร่ เรายิ่งเข้าใจเลยว่าการเทรดอะกับการรออะมันเป็นยังไง
สวัสดีค่ะทุกคนนะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการทอล์กกะเต้ยนะคะวันนี้ก็โค้ชแวมเช่นเคยนะคะรับหน้าที่ดำเนินรายการวันนี้หัวข้อของเราเนี่ยน่าสนใจเหมือนเดิมเลยเราก็จะมาคุยกันเรื่องของ Ice Bath นะคะมีใครเคยได้ยินบ้างว่า Ice Bath เนี่ยเอ่อช่วงนี้ก็เหมือนเป็นเทรนด์เหมือนกันนะก็คือจะเห็นว่าดาราคนดังหลายๆคนเนี่ยนิยมมันก็คือการเอาตัวเองไปแช่ในน้ำแข็งนะคะแต่จะบอกว่ามันไม่ใช่แค่การแบบแช่ธรรมดานะมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังประโยชน์แล้วก็ที่มาที่ไปที่ลึกกว่านั้นนะคะถ้าเกิดใครสนใจเรื่องนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดไลฟ์นี้เด็ดขาดและแน่นอนว่าคนที่จะมาพูดคุยกันเรื่องนี้ก็เป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจากอาจารย์เต้ยของเรานั่นเอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แวมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ อ่า Ice Bath ฝึกใจให้นิ่งก่อนเข้าเทรด
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยการแช่ Ice Bath เนี่ยมันมันไปเกี่ยวอะไรกับการเทรดใช่ไหมคะก็คือเดี๋ยวอาจจะให้อาจารย์เต้ยเล่าก่อนแล้วกันว่า
อืม
Ice Bath เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันแบบมันครั้งแรกที่อาจารย์เต้ยเคยทำเนี่ยมันมันลงไปแล้วมันเป็นยังไงเนาะหลายๆคนอาจจะรู้แค่ว่าเออมันคือการเอาตัวเองไปแช่ในน้ำแข็งนานๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากรู้ว่ามันคืออะไรแล้วครั้งแรกที่ที่ลงไปอาจารย์เต้ยรู้สึกยังไงบ้างคะกับอันนี้
ค่ะ อืม อืม อือฮึ ประสบการณ์ครั้งแรกน่าจะย้อนไปตอนนั้นเราก็ทำด้วยกันไหมประมาณสองปีที่แล้ว
อืม หูย
สามปี
ไม่ใช่แล้วแหละถ้าอันนั้นแบมแบมเพิ่งเคยมาทำเมื่อปีที่แล้วเอง
ปีที่แล้วเหรอ
ค่ะอาจารย์น่าจะเคยทำก่อน
อ๋อ น่าจะเคยทำก่อน
ใช่
อ่า ใช่ใช่ ก็คือแบบสองสามปีแล้วนะคะ ที่ ที่เคยทำครั้งแรก ต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
ลงไปครั้งแรกเนี่ย อยู่ไม่ ไม่ถึงหนึ่งนาที
เอาเหรอ
ใช่ ประมาณสักสามสิบ สามสิบกว่าวินาทีก็ขึ้นแล้ว
ค่ะ
นั่นคือครั้งแรก
อืม
คือลงไปคือแบบสั่นแบบ โอ้โห บอกไม่ไหวแล้ว
อ่า
แล้วก็แบบรู้สึกแบบเย็นเข้ากระดูกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ แล้วก็ลุกขึ้นมาก็ออกมาเลย
อ๋อแล้วแล้วตอนนั้นคือทำที่ไหนคะหมายถึงว่าทำไมถึงเริ่มทำอันนั้น
ครั้งแรก คือมันจะมีอยู่ช่วงนึง เคยเคยเห็นเทรนด์ที่เขาแบบ
ค่ะ
อ่า เป็นน้ำแข็งน้ำเย็นๆแบบราดหัวราดหัว
แล้วเอามาราดอ่าเคยเห็นเคยเห็น
ทำการกุศลใช่ไหม
อ่าจำได้
เออ ไอตอนนั้นอะเราก็ทำเหมือนกันนะ แล้วเราแบบโอ้โหเย็นแบบ
อ๋อ
มันเย็นมากอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเหตุผลคือมันทำเพื่ออะไร
เออใช่ใช่
ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ ซึ่งทีเนี้ยฝรั่งอะเขา
ค่ะ
เขาเข้าใจหรือว่ารู้จักเรื่องนี้กันอยู่แล้วเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่เราอะสงสัย ก็เริ่มหาข้อมูล อ๋อ เราก็ไปเจอว่ามี มีเรื่องนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็วางไอ้เรื่องเนี้ยไปเลย ทีเนี้ยคนที่ทำที่เราเห็นเลยนะ
ค่ะ
แล้วเราก็แบบ เฮ้ย นี่นี่คือคนสำเร็จระดับโลกนะ เขาทำเรื่องนี้หรอ แล้วเขาแบบทำแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว คนนั้นก็คือโทนี่โรบิน พอดีว่าเราอะมีโอกาสได้เรียนสัมมนากับโทนี่โรบินใช่ไหม
อืม
แล้วก็เห็นเขาทำ
ค่ะ
มันเป็นคลิปของโทนี่โรบินก่อนที่จะเข้า lead lead เข้าสู่ตอนช่วงที่เปิดตัวของโทนี่โรบินอะ เขาก็แบบมีอ่างใหญ่ๆไงใช่ไหม ที่เป็นอ่างน้ำแข็งอะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ลงไปแบบลงไปทั้งหัวเลย
อ๋อ
แล้วเราก็แบบ เฮ้ยเขาทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย มันยิ่งทำให้เราสงสัยสงสัยสงสัยอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ไปเริ่มหาข้อมูล
ค่ะ
เริ่มหาข้อมูลว่าทำเพื่ออะไร แล้วก็อ่านอ่านไปสุดท้ายอ่าน แต่ก็ไม่ได้เริ่มอยู่ดี
อืม
ก็ไม่ได้ทำอะไร แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
อืม
คนที่ทำให้เราเห็นอีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์บัณฑิต
อา อันนี้เคยได้ยิน
คือแบบงงไปไปบ้านอาจารย์ไง อาจารย์มีปาร์ตี้อะไรล่ะคะทำไมแบบคือเขามีถังน้ำแข็งใหญ่ๆ
<chuckles> ค่ะ
ที่เป็นถังที่แบบเปิดปิดได้ถังสีสีน้ำเงินใหญ่ๆทุกคนนึกภาพออกปะที่แบบคนสามารถลงไปนั่งอยู่ในนั้นได้
ค่ะ ค่ะ
ก็สงสัยก็ถามอาจารย์ว่า อาจารย์มีปาร์ตี้เหรอคะแบบทำไมมีถังน้ำแข็งอยู่ตรงนี้
<chuckles> เออ
ดีนะไม่ไปเปิดแล้วหยิบน้ำแข็งมากินเลย
หยิบกิน <chuckles>
แล้วเราก็สงสัยก็ถามแล้วอาจารย์ก็บอกอ้าวก็แช่น้ำแข็งไงไอบัสไงไม่รู้จักหรอไม่ทำหรออ๋ออาจารย์ทำด้วยเหรอ
ค่ะ อืม
ก็เพิ่งรู้ว่าอาจารย์อะทำเป็นประจำเลยอาจารย์แชร์ให้ฟังว่าก็ทำคือเขาออกกำลังกายเขาเวทใช่ไหมทุกคนจะเห็นว่าอาจารย์บัณฑิตคือแบบ firm มากๆใช่หุ่นดีมาก
อืม ค่ะ อาใช่ หุ่นดีมาก
firm มากแล้วอาจารย์บอกเนี่ยพี่แช่อย่างเงี้ยทุกวันถ้าไม่ติดอะไรทุกวันเลยทุกวันเลยเหรอคะอาจารย์อะไรเงี้ย
สุดยอด
เออแบบทุกวันเลยเหรอจริงเหรออาจารย์แล้วมันไม่อย่างนั้นอาจารย์ก็แบบโอ๊ยไปทำดูเราก็ยังไม่มีความรู้อะไร
ค่ะ
แล้วเราก็
อาจารย์บัณฑิตก็ไม่ได้ ไม่ได้เล่าอะไรเพิ่มว่าแบบ
ไม่ได้เล่านอกจากว่าเราจะสนใจจริงๆคือเขาเขาจะดูว่าถ้าเราสนใจแล้วแบบ
อา
คือแถวบ้านเนาะภาษาบ้านบอกว่าซ่อมากๆแบบถามเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะ
ไม่เคยได้ยินคำนี้
มีมีใครเข้าใจมีใครเข้าใจคำนี้แบบขี้ขี้ซ่อแบบ
ซ่อ คืออะไรแบบ อยากรู้เหรออ๋อ
ขี้ถามแบบถามสงสัยอยากรู้มากๆเขาถึงจะรู้สึกว่าเออเราอยากรู้จริงๆเขาจะตอบแต่วันนั้นอ่ะเราถามแค่หรอแบบสงสัยแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่า
ขี้ซ่อ อา แบบจริงเหรอ ค่ะ
มันมีประโยชน์อะไรอะไรเงี้ยไม่ได้เข้าใจใช่จนมาช่วงหนึ่ง
อืม ค่ะ
ก็คือน้องทอนเขาก็ศึกษาเรื่องนี้โค้ชทอนนะคะศึกษาเรื่องนี้แล้วก็เริ่มหาข้อมูลเริ่มแบบได้พูดคุยกันเรื่องนี้แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวเราแบบทำกันไหมมันดีมากเลยนะแบบคือเราออกกำลังกายไงใช่ป่ะแล้วก็กล้ามเนื้อเราชอบอักเสบบ่อยๆเราก็เลยมองว่าเอ้ยเราจะทำเรื่องนี้เพราะว่าจุดประสงค์คือฮิวกล้ามเนื้อเรา
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
น่ะฮิวกล้ามเนื้อเพราะกล้าม
อา เพราะมันช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อ
ช่วยฟื้นฟูใช่ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อแล้วก็เราออกกำลังกายเยอะเราเดินเยอะเราวิ่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าวันนึงคือแบบวิ่งวิ่งหรือว่าเดินลู่อะเยอะมากๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเป็นสิบกิโลอะก็มองว่าการแช่น้ำแข็งอะมันช่วย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อา
แต่พอลงไปครั้งแรกแบบ
<chuckles>
ฮิวจบยังเนี่ยกูจะขึ้นแล้วนะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
<chuckles> เออ
สามสิบกว่าวิก็ขึ้นมาเลย
อา แล้วแล้วแล้วแบบความรู้สึกแบบพอลงไปมันรู้สึกยังไงบ้างคะ?
ประมาณนั้น
แบบ
อึดอัดมาก รู้สึกถึงความทรมานแล้วก็รู้สึกว่ากูทำอะไรอยู่วะเนี่ยลงมาเพื่ออะไรแบบทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบเหมือนกับว่าน้องเขาก็แช่กันได้นานไงใช่ไหมพอเราลงไปแบบใจเราบอกไม่ไหวแล้วไม่เอาขึ้นเถอะขึ้นขึ้นนับหนึ่งขึ้นสองสามขึ้นปุ๊บขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบในใจอ่ะสั่งว่าต้องออกแล้วนะต้องลุกแล้วนะไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่อันนั้นคือครั้งแรกเลยอ่ะอืม
เออ เออ ค่ะ <chuckles> ขึ้นเลย ดีดเลย อืม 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 โอเค แล้วหลังจากนั้นอะค่ะ เห็นว่าหลัง ๆ เนี่ย คือตอนหลังอาจารย์เต้ยทุกคนแช่ได้เป็นแบบสิบ ๆ นาทีเลย ทั้งตัวด้วยใช่ไหม?
เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ
โอ้โฮ เป็น คือเกินครึ่งชั่วโมงด้วย
ใช่
โอเค งั้นถามหน่อยแล้วกันว่า อะไรทำให้แบบจากที่แบบ สามสิบเจ็ด วิ อย่างเงี้ย กลายเป็นครึ่งชั่วโมงขึ้นไปได้
ความรู้
อืม
เพราะว่าความรู้เพราะว่ามันเป็นช่วงที่หลังจากตอนนั้นใช่ไหมมันเป็นช่วงที่เราอะค่ะเริ่มที่จะเอ่อลงลึกเรื่องของจิตวิญญาณ
ค่ะ
เรื่องของการทำสมาธิเรื่องของการที่เข้าถึงเข้าใจตัวเองเรื่องของการอยู่กับปัจจุบัน
อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการ connect กับ higher self
อืม
ช่วงนั้นเลยแล้วเราช่วงนั้นก็คือแบบเป็นช่วงที่ไปหาอาจารย์บัณฑิตอะตลอดเพราะว่าเรากำลังจะเอ่อก้าวข้ามตัวเองไปอีกระดับหนึ่งเพื่อที่จะแบบคือเป็นเป็นช่วงที่เรียนเอ่อ
ค่ะ อืม
quantum jump
อ๋อ
ที่แบบเป็นเป็นการแบบ
ค่ะ
jump jump เราอะไปอีกเลเวลนึง jump เราไปอีกมิตินึงแล้วก็เป็นการ
ค่ะ
connect กับ higher self อย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เลยแบบอาจารย์บอกเออเนี่ยได้ทำบ้างไหมวันนั้นเห็นถามพี่นี่ไอ้พัดก็เลยแบบสงสัยว่ามันเกี่ยวอะไรมันมันช่วยเรื่องนี้หรออาจารย์บอกโอ้นี่เลยเรื่องนี้เลยที่มันทำให้เราแบบ
อืม
connect กับ higher self แล้วมันทำให้เราประสบความสำเร็จเร็วมากๆรู้จักวิมฮอฟเปล่า
อื ม
แล้ววันนั้นอาจารย์ก็เปิดขึ้นมาเลยวิมฮอฟเป็นใครทำอะไรแล้วไอ้บาสจุดเริ่มต้นมายังไงช่วยอะไรคือแบบโอ้โหมาเต็มเลยอ่ะจุดเริ่มต้นปรมาจารย์แบบคนที่มาแบ่งปันเรื่องนี้ว่าเป็นใครจนเราอ่ะรู้สึกว้าวมากๆเลยกับกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็เลยเริ่มทำแล้วก็มีการแบบแลกเปลี่ยนแชร์กับทอนอะไรเงี้ยแล้วเราเออดีนะทำทำก็แบบน้องก็ชวนกันทำก็เลยทำให้เราตอนช่วงสองปีที่แล้วใช่ไหมตอนที่เราทำบ้านหลังใหม่อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่เรา built-in บ้านหลังใหม่อะค่ะที่ที่โอดายากะ
อืม
ก็เลยทำให้เรามีอ่างอยู่ที่ชั้นหนึ่งไง
อาคือตั้งใจทำอ่างไว้
ใช่ก็คือสองปีที่แล้วจำได้ไหมคืออ่างเนี้ยมันมาเพราะไอบาสเลย
ค่ะ จำได้ อ๋อ คือตั้งใจซื้อมาเอาไว้ทำ
ใช่คือคุยกันคุยกันกับทอนว่าเออทอนเราจะเอาอ่างเนี้ยที่สำหรับไว้แช่น้ำแข็งทุกวันของเราอะไว้ชั้นสองหรือไว้ชั้นหนึ่งคือจำได้เลยว่าย้อนไปสองปีอะเนี่ยอ่างเนี้ยมันมาเพราะเรื่องนี้เลย
อื
อ่างที่แวมเห็นอะ
ม ค่ะ ๆ
นั่นแหละค่ะอันนี้คือจุดเริ่มต้น
ค่ะ
แล้วก็เราก็เริ่มตั้งแต่ที่แบบเราเข้าย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านใช่ไหมเนี่ยเราก็เริ่มแช่มาตั้งแต่นั้นเลย
อืม ค่ะ
ใช่
อืม
แล้วการแช่ค่ะพอเราไปศึกษาว่าแช่เพื่ออะไรเรามีความรู้แล้วใช่ไหมเรามีความรู้แม้กระทั่งว่าหายใจอย่างไร เรามีความรู้ว่าแบบเฮ้ยต้อง connect กับตัวเองนะ
ค่ะ
ตอนช่วงที่เราลงไปเนี่ยต้อง connect กับตัวเองยังไง
อืม
มีวิธีการบอกหมดเลย พอเรามีความรู้ครบอะมันทำให้การแช่อะค่ะ การที่ลงไปอะไม่มีความรู้สึกกลัว
อืม
ไม่มีความรู้สึกกังวล
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ความรู้สึกที่มันแบบปั่นป่วนตั้งแต่ที่เรามีตั้งแต่แบบ day one ที่เคยสัมผัสน้ำเย็นแบบนั้นอะ
ค่ะ
มันหายไปเลย เพราะเรามีความรู้
เออ
เรามีปัญญา
อืม
เรามีแบบทรัพยากรที่ที่จำเป็นที่ต้องรู้ว่าลงไปแล้วอะมันช่วยอะไร
อืม อืม
มันให้อะไร
อืม แล้วลงแบบไหน
ใช่
ยังไงถึงจะปลอดภัย
ถูกต้องมันมีวิธีการ ใช่ มีวิธีการ ซึ่งไอ้ก่อนหน้านั้นน่ะ
อืม
เหมือนเราไม่มีความรู้ค่ะ เรารู้แค่ว่าเฮ้ย
ค่ะ
ลงไปดี
อืม รู้แค่ว่าดี เห็นคนทำกันเยอะ
ลงแค่ไปดีเหมือนแบบมาเทรดอะ เทรดไปเถอะ
เออ
เดี๋ยวได้ตังค์เองแต่ไม่รู้ว่ากระบวนการหรือ
เออ
mindset ของการเทรดที่แท้จริงที่ทำให้เราประสบความสำเร็จอะ ที่แท้จริงอะ มันต้องมีกระบวนการคิดแบบไหน
อืม
การแช่ไอบาสก็เหมือนกัน มันต้องมีกระบวนการคิดแบบไหน feeling แบบไหน
อืม
มันต้องมีก่อน พอมันมีครบ
อืม
แล้วเรา connect กับปัญญานั้นอะ ตอนที่ลงไปอะ โหแบบชิลมาก แล้วก็เราก็เริ่ม เราก็จะรู้ว่า เอ้ย step ของเราตอนนี้เป็น beginning ใช่ไหม เราก็จะเออรู้ว่า สาม นาทีนะ คือสุดยอดละขึ้นมาได้ ห้า นาทีนะ ขึ้นมาได้ แล้วเราค่อยๆเพิ่มค่ะ จาก สาม เป็น ห้า จาก ห้า เป็น เจ็ด จาก เจ็ด เป็น สิบ แล้วก็ขึ้นมาเป็น
อืม
สิบห้า ขึ้นมาเป็น ยี่สิบ ค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆค่ะ
โอ้โฮ
จะไม่ใช่ว่าแบบลงหลังจากนั้นเราแบบเป็นครึ่งชั่วโมงเลยไม่ใช่
อืม
ทีนี้การที่มันนานขึ้น คือเราไม่รู้ว่ามันนานนะ
ค่ะ
เราไม่รู้ว่ามันนาน เพราะอะไรทุกคนลองลองให้พวกเราลองทายดู เราเราแช่อยู่ในนั้นอะ แล้วเราไม่ได้สั่ง คือเราไม่ได้มองนาฬิกาว่า ตอนเนี้ย
กี่นาทีแล้ว
กี่นาทีแล้วเราไม่ได้โฟกัสกี่นาทีแล้ววะ
อืม
กี่นาทีแล้ววะ มันไม่เหมือนตอนแรกที่เราอะลงไปปุ๊บกี่นาทีแล้ววะ
อืม แบบ
อยากจะขึ้นแล้ว
แบบเมื่อไรจะครบ เมื่อไรจะ
ใช่
ถึง
ใช่พี่แอมนึกออกปะ
อืม นึกออก <chuckles>
คือ คือมันเหมือนกับว่าอะไรอะ เราทุกคนลองนึกภาพตามว่าพอเราลงไปอะ เรารู้ว่ามันดีกับเรายังไง แล้วก็สิ่งที่ที่ connect ตอนนั้นก็คือเรา connect กับตัวเอง connect กับลมหายใจ connect กับการอยู่กับปัจจุบัน มันเลยทำให้เราอะอยู่กับลมหายใจไปเรื่อยๆ
อืม
หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก อ๋อ ตอนนี้รู้สึกเย็นก็จะรู้ว่า
ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้รู้สึกเย็น อ๋อ ตอนนี้เย็น ตอนนี้เริ่มชา ตอนนี้อะไร คืออยู่แค่แบบตอนนั้น ตอนนั้น ตอนนั้น จนสุดท้ายแบบเรานิ่งแบบคลามมาก
อืม
นิ่งมากๆ แล้วก็อยู่กับตรงนั้น ลมหายใจไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนเรารู้สึกว่าร่างกายหรือว่าแบบจิตวิญญาณของเราอ่ะ มันรู้สึกว่า อืม ตอนนี้ฉันรู้สึกแบบเบามากๆ เบาจนแบบ เข้าใจไหมว่าแช่ แช่อยู่ในน้ำแข็ง จนเรารู้สึกเหมือนเราเป็นปุยนุ่นเลยอ่ะ
อืม
แบบมันไม่ใช่ว่าชาไปทั้งตัว ไม่ ไม่ได้มี ไม่ได้เป็นความรู้สึกแบบนั้นนะ ไม่ใช่ว่าเย็นไปทั้งตัวจนแบบไร้ความรู้สึก
ค่ะ
ไม่ใช่ เรายังรู้สึกทุกอย่างฮะ แต่เราสามารถตัดขาดจากร่างกายนี้ได้
ว้าว โอ้โฮ
อืม
อา
ประมาณนั้น
จากที่เมื่อกี้ ก็คืออย่างที่บอกนะว่า ว่าหลังจากที่ครั้งแรกอะ คือลองด้วยความรู้ว่ามันดี
อืม
ใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยหลังจากที่รู้แล้วแหละว่ามันดี
อืม
แต่ว่ามัน มันแช่ได้แป๊บเดียวก็พอแล้วแต่หลังจากนั้นน่ะ
อืม อืม
พอ พออาจารย์เต้ยมีความรู้มากขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
รู้ทั้งประโยชน์ด้วย แล้วรู้ทั้งวิธีที่จะทำยังไงให้อยู่กับน้ำแข็งตรงนั้นได้นาน
อืม
ก็คือการ connect อยู่กับตัวเองเนาะ แล้วก็การควบคุมลมหายใจ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้อย่างที่ทุกคนได้ยินว่าแบบครึ่งชั่วโมงนี่คือสบายมาก
อืม ใช่ค่ะ
นะคะ ทีนี้ค่ะ เราขอเข้าเรื่องดีกว่า หลายๆคนอาจจะเริ่มงงแล้ว แล้วไอ้บาสกับการเทรดเนี่ยมัน มันเกี่ยวข้องกันยังไง ทำไมแบบการที่เราแบบสามารถที่จะแช่ใน
อืม
Ice Bath นานๆได้เนี่ย มันจะส่งผลอะไรต่อการเทรดบ้าง อืม
อือฮึ
ประมาณนี้
ถ้าพูดถึงการเทรดเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของการอยู่กับปัจจุบัน
อืม
ที่มันจะตรงมากๆเลย คือการที่แบบเราอยู่กับลม ลมหายใจของเราได้ หมายความว่า
ค่ะ
เราอยู่กับสิ่งตรงหน้า
อา
แบบปัจจุบันได้ แล้วเราสามารถที่จะปล่อยวางเหมือนกับ
ค่ะ
อย่างเช่นแบบความเจ็บปวดอะ ปล่อยวางความเจ็บปวดได้ไหม
ค่ะ
ความเย็นอย่างเงี้ย รู้ไหมว่าแบบมือลงไปขาเท้าลงไปตัวลงไป มันมีความเจ็บปวดแบบปวดเข้ากระดูกเลยนะ เราสามารถวางความเจ็บปวดนั้นได้ไหม
อืม
จนแบบว่าคือวางใจได้ ปล่อยได้ แล้วอยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งตรงหน้าได้ไหม เราสามารถที่จะ การที่แบบเราอยู่ได้หลายนาทีอ่ะ มันก็เหมือนกับการรอ
อืม
เราเข้าใจการ การที่แบบอยู่ตรงนั้นแบบรอได้ไหม การเทรดอะค่ะ
อืม
ถ้าหากว่าเราอะสามารถที่จะคอนเนคกับลมหายใจตัวเองได้ อยู่กับปัจจุบันได้
รอได้อืม
แล้วเหมือนกับเรารอได้
ค่ะ
มันคล้ายๆกับอดทนรอเนาะ
อืม
นั่นแหละค่ะ มันก็จะทำให้เรื่องเนี้ยยิ่งเราทำเท่าไหร่อะ เรายิ่งเข้าใจ เรายิ่งเข้าใจเลยว่าการเทรดอะกับการรออะมันเป็นยังไง
อืม
อืม
โอเค
ใช่
ทีนี้นะคะ อย่างที่อาจารย์เต้ยบอกแล้วแหละ คือการเทรดเนี่ยเราต้องอยู่กับปัจจุบันมากๆ
ค่ะ
แล้วการที่เราแช่ Ice Bath เนี่ย ก็คือเหมือนฝึกกับการอยู่กับปัจจุบันอยู่กับตัว่เอง
ใช
ไม่ไปหลงอยู่กับสภาพแวดล้อม
ใช่
ก็คือรอบข้างที่เป็นแบบ เอ่อ ในเรื่องของแบบ เนาะ เหมือนน้ำแข็งอะ น้ำแข็งมันก็คือเหมือนสภาพแวดล้อมข้างนอกเนาะ
ใช่ อืม ใช่ ซึ่งเหมือนกับตอนที่เราลง ตอนที่เราลงไปอ่ะ
ค่ะ
มันจะอะดรีนาลีนมันจะสูบฉีดแบบ
อืม
เยอะมาก มันเหมือนกับตอนที่เราแบบเริ่มเปิดออเดอร์ เหมือนกับตอนที่เราเริ่มเทรดอ่ะ
ค่ะ
ความตื่นเต้นมันมี
ค่ะ
มันมา มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหม อะดรีนาลีนแม่งสูบฉีดตลอดเลย นึกออกใช่ปะตอน
นึกออก
ตอนที่เราลงเหมือนกัน อะดรีนาลีนจะพุ่งมาก
อา เพราะมันเย็นเกิน
ถูกต้อง ถ้าเกิดว่าเรา relate กับเรื่องเทรด มันจะเป็นแบบจังหวะนี้เลยนะ จังหวะที่เราอ่ะกำลังจะเทรดทุกคน
เหมือนแบบเหมือน
get ไหม
เหมือนกราฟวิ่งแล้วมันตื่นเต้น
ใช่ เวลากราฟวิ่งเราตื่นเต้น อะดรีนาลีนสูบฉีดแบบ ยิ่งเรามีออเดอร์แบบ โอ้โห ใจที่แบบ ตุ๊บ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  อย่างเงี้ย แล้วเราจะคุมลมหายใจหรือว่าคุมใจของเราให้นิ่งได้ยังไง
อืม
ซึ่งมันเหมือนกันกับตอนที่เราอะลงไปใน ในอ่างนั้น
อืม
มันเป็นอย่างนั้นเลย หัวใจเราจะปั๊มแบบเลือดแรงมาก อย่างเงี้ย เราจะคุมหัวใจของเราให้นิ่งได้ยังไง เราจะคุมลมหายใจของเรา จากที่แบบหายใจถี่ๆสั้นๆอ่ะ
ค่ะ
ให้หายใจลึกหายใจยาวได้อย่างไร
อื
อันนี้ก็คือแบบ
ม
relate กันเลยแบบตรงตัวเลยนะ จากการที่ ถ้าย้อนไป เอ่อ เราอาจจะตื่นเต้นจากการเทรดมาก่อน แต่พอมาแช่ไอบาส
อืม
มันทำให้เรานิ่งมากๆ แล้วก็ calm มากๆ ตอนที่เวลาเราเปิด
อืม
เปิดออเดอร์ คือเราจะนิ่งเลย เรา เราจะเหมือนกับตอนที่เราแบบลงไปในน้ำแข็ง แล้วตอนแรกหายใจถี่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพอเราคุมได้อะ หลังจากนั้นมันก็แบบคุมนิ่งยาวๆเลย
อา
ใช่ มันก็เลยทำให้เวลาที่เราจะฝึกการอยู่กับตัวเอง อยู่กับปัจจุบัน หรือคุมลมหายใจของเราให้หายใจลึกหายใจยาวได้อะ การแช่ไอบาสช่วยได้เยอะมาก
อืม
แล้วพอเราสามารถที่จะหายใจลึกหายใจยาวได้ สิ่งที่ตามมาก็คืออะไรคะ พอเรานิ่ง
ค่ะ
เหมือนเรามีสมาธิ
อืม
เรามีโฟกัส เวลาเรา เวลาเรานิ่งมากๆ อย่าลืมว่าสมาธิมันก็คือโฟกัส การจดจ่อ
ค่ะ
จดจ่อกับอะไร จดจ่อกับลมหายใจ
อืม
พอเรานิ่ง มีสมาธิ มีโฟกัส จดจ่อกับลมหายใจ มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ ก็มีสติ
อืม
ใช่ไหมคะ พอมีสติมันก็เกิดปัญญา
ค่ะ
มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่า ถ้าหากว่าเราเป็นเทรดเดอร์แล้วสติแตกอะ
ค่ะ
อะดรีนาลีนแม่งสูบฉีดอะ สติแตกอะ
มัน
ปัญญาก็ไม่เกิด
ใช่ เหมือนปล่อยให้
มันก็เลยเกิดแต่ปัญหา
<chuckles> จริง
ใช่ไหม
จริง เหมือนปล่อยให้แบบอารมณ์มันควบคุมเนาะ
เห็นไหม ใช่
สติแตกไปเลยอาอันนี้ก็คือเหมือนเป็นการฝึกคุมสติด้วย
ใช่นั่นแหละ ใช่ค่ะ เพราะเราแบบสามารถที่จะจดจ่ออยู่กับลมหายใจได้
อืม
ใช่ไหมคะ เราโฟกัสได้
ค่ะ
มันก็มีสมาธิ พอมีสมาธิก็มีสติ มีสติก็มีปัญญา
อา
ใช่
ว้าว อันนี้จริงเลย นี่แล้วก็หลาย
อืม
ๆ คนอาจจะเห็นว่าก่อน ก่อนที่เราจะพักเบรกสงกรานต์ไปอะ
อืม
ทีมโคชได้มีการลอง Ice Bath กันแล้ว
ใช
นะคะ โดยอาจารย์เต้ยนะคะ
่
โค้ชทอนเนี่ยจัด session ให้โค้ชนี่ลงไปแช่อ่างรวมกัน
อืม เป็นครั้งแรกของหลายๆคนด้วยนะ
ใช่นะคะ โค้ชหลาย ๆ คนก็ไม่เคยทำทุกคน
แต่อยู่ได้นานมากตั้งเจ็ดนาทีนะ
ส่วนมากจะอยู่เฉลี่ยก็คือแบบเกิน สามสี่ นาทีขึ้นไปกันหมดเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องบอกก่อนว่าอย่างของแวมเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยแวมก็จะอยู่ได้ประมาณแบบ ห้า นาที
อืม
ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าแวมอะอดทนกว่าอาจารย์เต้ยหรืออะไรนะแต่ว่าเป็นเพราะว่าครั้งแรกอะคือได้รับความรู้
อืม อืม
ตอนนั้นจำได้ว่าโค้ชทอนคืออธิบายด้วยความรู้แหละ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนที่อาจารย์เต้ยแช่ครั้งแรกอาจจะไม่ได้มีความรู้อย่างนั้น แต่พอเรามีความรู้มากขึ้นน่ะ
ใช่
เราสามารถทำได้มากขึ้นได้นานขึ้น เพราะว่าเราทำถูกวิธีนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ความรู้ก็คือเป็นความรู้ที่มาจากต้นฉบับเลย
อืม
มาจากต้นฉบับเลย แล้วเราก็ไปเสิร์ชหาแล้วว่า เฮ้ย ในไทยแบบมีใครสอนอย่างนี้บ้างไหม ก็มีนะ
ค่ะ
จะมีแบบแบบเป็นแบบเป็นคลาสฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยที่เขาสอนแล้วแบบก็มาจากต้นฉบับเหมือนกัน
อา ๆ
แต่ถ้าแบบเป็นแบบคลาสที่เราอาจจะยังไม่เคยเจอค่ะ <chuckles> ที่แบบว่าเหมือนแบบนี้เลยอ่ะ ยังไม่เคยเจอ เราก็เลยมองว่าเอออยากจะทำเรื่องนี้กับทุกคนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ลองกับโค้ชก่อน
อืม อา
อืม
ซึ่ง อะ เดี๋ยวจะให้อาจารย์เต้ยแชร์รูปนิดหนึ่งนะคะ วันนั้น
ได้เลยค่ะ
ถ้าใครติดตามที่หน้าเพจนี่
อืม
ก็จะเห็นแล้วนะคะ ทุกคนเห็นปริมาณน้ำแข็งไหมคะ ทุกคนอาจจะคิดว่ากองน้ำแข็งล้วนหรือเปล่า
เออ
จะบอกว่าน้ำแข็งเยอะกว่าน้ำ
ใช่
มาก
น้ำแข็งที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยก็คือหนึ่งตัน
ๆโอ้โฮ
อยู่ในอ่างนี้ หนึ่งพันกิโลฮะ
โอ้โฮ นะคะ ต้องบอกเลยว่าเนี่ย อันเนี้ยก็คือจะเป็นครั้งแรกของหลาย ๆคน
อืม
แล้วก็
ใช่
แต่ว่าก่อนที่จะลงอ่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆทุกคนลงได้เลยนะคะทุกคน
อืม
ก็คือต้องมีการรับความรู้มีการวอร์ม
มีการวอร์มใช่
มีการฝึกหายใจก่อน
ใช่ค่ะ
นะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์เต้ยลอง ลองเลื่อนภาพให้ดูว่า น
นะคะ
ี่ อ่างใหญ่มากนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่างใหญ่มาก นี่โค้ชฟ้าโค้ชเก๋นะคะ นี่โค้ชฟิล์ม
โค้ชตี๋หลับไปแล้ว
นะคะ โค้ชตีหลับไปแล้วนะคะ
เออคิดว่าแช่ แช่จนหลับอะ
<chuckles>
หลับจริง เปล่าไม่รู้
ไม่ใช่หลับเป็นลมไม่ใช่นะคะ
<chuckles>
คือหายใจกันอยู่
หายใจใช่ก็คือหลับตา
จะเห็นว่าทุกคนแบบเนี่ยโฟกัสอยู่กับตัวเอง
อืม
ทุกคนหายใจหมดเลย
ใช
นี่
่
อ่า มีอีกไหมคะนี่ โอ้โห
นี่
โค้ชก๊อฟนี่เหมือนพริมมากนะคะ
ใช่ เรามีสองรอบ จะเห็นว่าโค้ชฟิล์มยืนอยู่ข้างหลัง อันนั้นก็คือโค้ชฟิล์มลงรอบแรก
ลงรอบแรกไปแล้วนะคะ
ใช่ เนี่ยค่ะ อืม
อืม นี่
อืมค่ะ
อืม นิ่งกันมากนะคะ
ใช่ หมดแล้วค่ะ
ต้องบอกว่า เอ่อ อ่า ขอบคุณสำหรับภาพด้วยนะคะ ต้องบอกว่า เอ่อ หลายๆคนน่ะ ตอนนั้นน่ะ แวมเคยทำแล้วแบบไม่ถูกวิธี บางทีอ่ะบางคนที่ลงไปแช่โดยที่ไม่ได้เตรียมหายใจก่อนอ่ะ
อืม
คือกลับไปคือป่วยเลยนะ
อืม
ไข้ขึ้นไม่สบายแต่จะบอกว่าทีมโค้ชวันนั้นที่ทำทุกคนไม่มีใครเป็นอะไรนะคะทุกคนคือแบบ
ใช่ ใช่ อืม แล้ว alert มาก
ไม่มีป่วยไม่อะไรเลย
แล้ว alert
สดชื่นมาก
เออ alert กันทั้งวันเลยเนาะวันนั้น
ทั้งๆที่แช่กันเป็นแบบ หกเจ็ด นาที คือแบบ
ใช่
โค้ชดุ๊กอะไรก็ปกติสบายใจเฉิบเลยนะคะ ต้องบอกว่า
เออ
เอ่อ ถ้าใครจะลองต้อง ต้องมีผู้เชี่ยวชาญ
ต้องมีผู้เชี่ยวชาญ
หรือมีความรู้จริงๆ
ใช่ มี มีเทรนเนอร์ที่มีความรู้ที่แบบ
อืม
train เราก่อนที่เราจะลงไปในนั้น พอเรามีความรู้เราเข้าใจแล้วเขาก็แบบพาเรา
อืม
warm ก่อน ก่อนที่จะลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสบายมาก
ค่ะ ใช่ ต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะเพิ่งรู้ว่าจริงๆ Ice Bath ไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่ภายนอก
อืม
ไม่ได้แค่แบบร่างกายหรือกล้ามเนื้อ
ใช่ค่ะ
หรือแค่แบบผิวเผลหรือแบบ
อืม
เอ่อ อย่างเดียว แต่ว่าอย่างที่อาจารย์เต้ยบอกเลย มันมีผลต่อสมาธิ การโฟกัส
ใช่ค่ะ
การ connect กับตัวเอง
ใช่
ซึ่งมีผลต่อเทรดเดอร์มากๆอืม
ใช่ เราจะบอกว่าทำให้เราดูอ่อนเยาว์ด้วย ดูเด็กลง
ว้าว
และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมเราดูเด็กนะคะ
จริง แล้วทุกคนดูอาจารย์บัณฑิตค่ะ ที่ดูเด็กว่าแช่เกือบทุกวัน
เด็ก ใช่ ใช่
นะคะ และนี่ค่ะพี่อเล็กซ์มา
เหมือนกัปตันอเมริกาไง เขาแช่น้ำแข็งมาตั้งกี่ปี
อ๋ออันนั้น เจ็ดสิบ ปี อันนั้นอย่าเรียกว่าแช่อย่างนั้นเลย
<laughs>
อันนั้นคือสตาร์ฟไปในน้ำแข็ง
อ๋อ ใช่ เออ นั่นแหละ
<chuckles>
นะ ก็คือความเย็นมันแบบช่วยฟื้นฟูเซลล์เนาะ อันนี้คือเรื่องจริงนะ
ใช่
เรื่องจริงลองไปหาข้อมูลดูได้
ใช่นะคะ และนี่พี่อเล็กถามว่าในบูตแคมป์มีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องนะคะ
เราจัดให้เลยค่ะ เพราะว่าเราเห็นว่าแบบ โอ้โห ขนาดโค้ชอะยังได้รับประโยชน์มากๆ แล้วหลังจากที่ออกจากน้ำแข็งการเทรดของโค้ชเปลี่ยนไปเลย
จริง
ใช่ไหม พี่แบมลองแชร์ดู
นิ่งมาก จะบอกว่า คือ <tsk> มันเหมือนมันเป็นเหมือนแบบ คือไอ้วันนั้นที่เราทำได้ก่อน มันเหมือนเราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง
อืม อืม
เพราะว่าแน่นอนทุกคนคือมัน มันฟังแล้วมันเหมือนแบบมันแค่การแช่น้ำแข็งอะ แต่จริงๆอะพออยู่หน้างานอะมันเย็นมากนะ
อืม ค่ะ
มันเย็นแล้วแบบมนุษย์เรามันมีความกลัว
อืม ค่ะ
แล้วเหมือนพอเราแช่เข้าไปอะค่ะ มันเหมือนเราได้ พอเราเข้าไปแล้วเราแบบคอนเน็กได้
อืม
เราทำได้ เรารู้สึกว่า
อืม
เรารู้แล้วว่าจริงๆความกลัวมันคือเป็นสิ่งที่เราคิดไปเอง
ค่ะ อื ม
แล้วจริงๆตัวเราเองอ่ะมีประสิทธิภาพมีศักยภาพมากกว่านั้น
ค่ะ
แล้วเหมือนพอมันทำได้อ่ะมันทำให้เรารู้เลยว่าเราแบ่งแยกความกลัวออกจากตัวเราได้เหมือนเราเห็นเลยว่าเรามองว่าเนี่ยแค่เป็นแค่ความกลัวนะ
อืม ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเรา connect อยู่กับตัวเองมีสติมันทำได้หมด
อืม
ทีนี้พอเราไปอยู่กับการเทรดอ่ะเราก็เหมือนจะสามารถแยกได้เหมือนกันว่าเฮ้ยไอความคิดที่เข้ามาตอนเรากำลังจะเทรดเนี่ยมันคือเป็นแค่ความกลัวที่เราคิดไปเอง
อืม อืม
แล้วก็แยกออกแล้วเราก็สามารถมีสติมองได้ว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ยมันคือเทคนิคตามเทคนิคหรือเปล่าถ้าใช่ก็แค่เข้าเทรดเนี่ยมันทำให้เราเหมือนก้าวข้ามตรงนี้ไปได้แล้วบอกเลยว่าเทรดนิ่งขึ้นเยอะมากๆนะคะหลังจากที่ได้ทำ
อืม อืม อืม
Ice Bath อยากให้ทุกคนลองจริงๆ
อืม ใช่ค่ะ แล้วเราก็มีใน
อืม
Boot Camp นะคะซึ่งใน Boot Camp เนี่ยคือจะสอนทุกคนอะเรื่องนี้
ถูกต้อง
แล้วก็ใครที่ไป Boot Camp ในครั้งนี้นะคะ บอกเลยว่าการเทรดของเราจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนะคะ และที่สำคัญก็คือที่ได้เคยบอกว่าใครที่แบบ เอ่อ เติมเงินบ่อย
ค่ะ
เทรดเสียเทรดแพ้บ่อยนะคะ ล้างพอร์ตบ่อยๆ อะไรเงี้ย แคมป์นี้นะคะ ก็จะเป็นแคมป์ที่ทำให้คุณนะคะ ปิดประตูล้างพอร์ต แล้วก็พอร์ตของคุณนะคะ จะเติบโตตลอดกาลนะคะเป็นการเทรดที่จะเติบโตอย่างยั่งยืนด้วย
อื ม ใช่ แล้วก็จะบอกว่าวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้แล้วนะคะสำหรับบูทแคมป์ของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เออจริงๆ
อืม
ตอนแรกเราไม่ได้มีวางเรื่อง Ice Bath นะแต่
ไม่มี
แต่หลังจากนั้นน่ะทุกคน
บังเอิญวันนั้นแบบทำคลาสโค้ชไง
ใช
จริงๆไม่มีเรื่อง
่
Ice Bath แต่ว่าอยู่ดีๆการแช่น้ำแข็งในวันนั้นน่ะ โค้ช relate กับการเทรดแล้วแบบโห
แล้วตกผลึกกันได้ดีมาก
ตกผลึกกันได้เยอะมาก ก็เลยคุยกันว่า เฮ้ย ถ้ามันดีขนาดเนี้ย ในแคมป์อ่ะเราต้องทำแล้วล่ะ แล้วเชื่อไหมว่า
อืม
พอตัดสินใจปุ๊บ แล้วคือแบบต้องรีบแบบขับรถไปที่โรงแรมอ่ะ ไปที่สถานที่เพื่อที่จะไป่เช็คว่าโรงแรมอ่ะสามารถที่จะทำได้ไหม
ใช
มีสถานที่ให้กับเราทำเรื่องนี้ได้ไหม เพราะเราแบบตั้งแต่แรกคือไม่ได้วางแผนไว้ว่ามันจะมีอะ แต่พอวันนั้นโค้ชลงไปแบบโห
ค่ะ
มันกระทบกับการเทรดที่แบบมหาศาลมากๆ
โอ้โฮ วันนั้น after กันเป็นชั่วโมง
ใช
แบบทุก่คนแบบชอบมาก
ใช่ ก็เลยนี่แหละเห็นแล้วว่า เอ่อ สิ่งที่ทุกคนจะได้ value ที่จะได้รับอ่ะ คือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์การเทรดจริงๆ ก็เลยแบบ
นะคะ
adjust เขาเรียกว่าแบบเพิ่ม
เพิ่มเข้ามา
เพิ่มเข้าไป
อ่า แล้วจะบอกว่า
ใช่
Ice Bath เนี่ย จริงๆ อย่างที่อาจารย์เต้ยบอกอ่ะ ก็เริ่มมีในไทยก็เริ่มมีคนแบบรับทำ เพราะบางทีบางบ้านอาจจะไม่ได้มีอ่าง
อืม
หรือว่าไม่สะดวกสั่งมาเอง
อืม อืม
หรือว่าไม่มีผู้เชี่ยวชาญดูแล
ใช่
ก็จะมีคนรับทำ ซึ่งคนรับทำเนี่ยค่ะ ถ้าเราไปทำข้างนอกเนี่ย ก็วันละหลายพันอยู่ เพราะแวมแวมก็เคยสนใจอยู่
ใช่ ใช่
นะคะ แต่จะบอกเลยว่าอันนี้รวมไปในแคมป์แล้ว แล้วเราก็ทำแบบมีเพื่อนทำ
ใช่
แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญดูแล
ใช่ ล่าสุดสั่งน้ำแข็งไปแล้วสี่ตัน
<chuckles> จริง แค่ แค่ค่าน้ำแข็งก็เป็นหมื่นแล้วนะคะทุกคนบอกเลยว่าฝ่ายบัญชีกระซิบมาอย่างแรง
<chuckles> <chuckles>
นะคะ
อา
แต่เราอย่าง อย่างที่รู้ Bravo จัดเต็มให้ทุกคนแน่นอนเสริมอีกนิดนึงแล้วกัน
ใช่
บางคนอาจจะแบบเคยลองแล้ว อาจจะเคยแบบทำแล้วมัน มันไม่ work ถ้าแรกๆคือทำแล้วมันไม่
อืม
work หรือมันไม่กล้าอย่างเงี้ย อาจารย์เต้ยมีคำแนะนำอะไรไหมกับการที่จะไปลอง Ice Bath ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเคยมีประสบการณ์ครั้งแรกเราไม่ work ไม่กล้าก็ต้องเข้าใจว่าอันนั้นอาจจะเป็นวันที่เหมือนเหมือนเต้ยวันแรกอะที่เราอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกว่าไม่ work เหมือนกัน
อืม
เนาะ เพราะความรู้หรือว่าทรัพยากรที่เรามีอ่ะ มันไม่ได้ มันไม่ได้รู้ลึกอ่ะ แล้วมันไม่ได้เข้าใจว่าทำแล้วมันเป็นยังไง แล้วก็ไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญ ไม่ได้มีคนให้ความรู้กับเรา ไม่ได้มีคนพาเราทำ
ค่ะ อืม
นึกออกไหม มันก็เลยอาจจะแบบไม่ work หรือว่าแบบเราอาจจะไม่กล้าทำ แต่วันเนี้ยเรามีครบทุกอย่างเลย
ค่ะ
นะ ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้มั่นใจได้ว่าเราอ่ะสามารถที่จะ คือจริงๆอ่ะ อะไรก็แล้วแต่เหมือนเราการเทรดอะค่ะ ถ้าเรามีความรู้
ค่ะ
เราจะไม่มีความกลัว
อืม
แต่ถ้าเราไม่มีความรู้ เราจะมีความกลัวและความกังวล แล้วก็ไม่มีความมั่นใจที่จะทำใช่ค่ะ
อืมอ่ะ ฝากไว้นะคะ ฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราได้ ได้มีความรู้จริงๆอ่ะ
อืม
ทุกคนทำได้แน่นอน เชื่อแวม
ใช่
ถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของสุขภาพต่างหากเนาะ
ใช่
โรคประจำตัวอะไรเงี้ย ทุกคนทำได้อยู่แล้ว แล้วก็ถ้า
อืม
ถ้าเราเคยได้ลองประสบการณ์เนี้ยจริงๆอ่ะ จะรู้เลยว่า
อืม
อุ๊ย ตัวเราเก่งมาก
ใช
เราก็โคตรเจ๋งเลย
่
เราแบบทุกคนทำได้เราก็ทำได้
อืม
แล้วเราก็จะมีความมั่นใจใน
อืม
ในด้านอื่นๆด้วยว่าอย่างเรื่องการเทรดอย่างเงี้ย
ใช่
คนอื่นทำได้ฉันก็ทำได้เหมือนกัน
อืม
อืม นะคะ ฉะนั้นฝากกิจกรรมนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครสนใจนะ ติดต่อแอดมินนะคะ
อืม
แอดมินพิมพ์มาแล้วเนาะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก สามวันสองคืน
อืม ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็มี e-learning ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
อืม
เราก็เตรียมตัวไปเจอกับทุกคนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณนี้
ใช่
นะ
ใครสนใจต้องรีบแล้ว เพราะว่า
อืม
ตอนนี้คือเราเปิดรับอีก เราเปิดรับเพิ่มอีกสิบสี่ สิบที่เท่านั้น
อา
เป็นสิบที่สุดท้ายเปิดรับเพิ่มนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ากิจกรรมมันดีมาก
ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้เป็นกิจกรรมที่ เอ่อ สร้าง ต้องบอกว่าบูตแคมป์เนี่ย มัน มันคือแคมป์ที่ได้ทำครั้งแรก
ค่ะ
ครั้งแรกแบบลักษณะแบบนี้นะ ที่ต้องการ คือทุกคนลองคิดภาพตามว่าทุกๆอาชีพอะมีผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมพี่แบม
ใช่
ทุกๆอาชีพมีผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่มีผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงอาชีพของเทรดเดอร์
ค่ะ
เราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยอาชีพของเทรดเดอร์มีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ไหม นึกออกใช่ไหม ถ้ามี แล้ววันนี้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วหรือยัง แล้วการที่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการเทรดอะ
อืม
มันทำให้เรามีผลลัพธ์ยังไง
อืม
นึกออกไหม อย่างวันนี้ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในในเรื่องนี้ในอาชีพนี้ใช่ไหมคะ เต้ยก็เลยจัดทำบูตแคมป์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
ถ้าเปรียบเสมือนกับหมอพี่แวม
ค่ะ
หมอเราเรียนหมอปกติ แล้วทีเนี้ยเราอยากจะเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่ง
อืม อืม
ใช่ไหมคะ เราก็จะไปแบบเรียนเพิ่มในด้านนั้นเพื่อเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น
อืม แบบเฉพาะทางเลย
เฉพาะทางนึกออกใช่ไหมคะ
อืม
บูตแคมป์ทำแบบนั้นเลยค่ะ ก็คือเหมือนเรามาเรียนเพื่อเป็นหมอเฉพาะทางเหมือนกันนะคะ
เออ
ก็คุณจะได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในอาชีพนี้ มาเจอกันในในแคมป์ก็จะได้รับทั้ง mindset อะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เราอ่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้เต้ก็อยากเข้าไปในแคมป์นี้ทั้งหมดเลย เพราะว่าต้องการที่จะเห็นผู้เชี่ยวชาญที่สามารถเติบโตในปีนี้ แล้วก็เห็นเป็นผลลัพธ์ในปีนี้ แล้วก็เป็นต้นแบบของอาชีพเทรดเดอร์ เป็นผลลัพธ์ของอาชีพเทรดเดอร์ในปีนี้คือได้มากที่สุดเท่าที่เต้จะสามารถสร้างได้ค่ะ
โอ้โฮ บอกเลยว่าจัดเต็มจริงๆนะคะ
ค่ะ
แคมป์นี้ครบ ครบจบแน่นอน ใครอยากสำเร็จในอาชีพเทรดเดอร์
ใช่ค่ะ
แคมป์นี้จบจริงๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกันเยอะๆนะคะ
ใช่เลย
อ่ะ ถ้างั้นก็ประมาณนี้นะคะ บอกเลยว่าเนื้อหาสาระดีๆ มีทุกวันจันทร์เช่นเคยนะคะ จันทร์หน้าก็กลับมาเจอกันในทอล์กกะเต้ยได้นะคะ
ค่ะ อืม
ก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมาก แล้วก็ขอบคุณอาจารย์เต้ยมากนะคะก็
เช่นกันค่ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนาะในวันจันทร์หน้าบ่ายสามนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย
ทำไมการเทรดของคุณยังไม่สำเร็จสักที หรือจริง ๆ แล้วสิ่งที่คุณคิดว่าใช่ อาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมด Boost Camp คือคำตอบที่คุณตามหา คุณจะได้เรียนเจาะลึก Demand Supply แบบเข้มข้น แกะรอยรายใหญ่ เพิ่มโอกาสเข้าทำกำไรแบบที่คุณอาจจะมองข้าม เผยเทคนิคการ Confirming ที่ไม่เคยมีสอนที่ไหนมาก่อน พร้อมเทรดสด วางแผนแบบ Real Time ให้คุณเข้าใจการตัดสินใจในทุกสถานการณ์จริง วางระบบจัดการเงินให้ครอบคลุมทุกมิติด้วย Wealth Planner รวมถึงหลักสูตร เอ็น แอล พี ที่จะมาช่วยแก้ปมปัญหาของเทรดเดอร์ ทั้งหมดนี้รอคุณอยู่ใน Boost Camp ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายนนี้